หัวใจอวัยวะที่ทำงานไม่เคยหยุด และถ้าวันหนึ่งมันหยุดเต้นขึ้นมาล่ะจะทำยังไง วันนี้หมอมีเคล็ดลับวิธีดูแลสุขภาพหัวใจมาฝากกันค่ะ หนึ่งก็คือเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะคะ เน้นกลุ่มที่เป็น Mediterranean Diet หรือว่าเป็นพวกผักผลไม้อาหาร whole grain หลีกเลี่ยงอาหารที่มีปริมาณโซเดียมสูงหรืออาหารเค็ม ไขมันสูง น้ำตาลสูง เป็นต้นนะคะ ข้อสองก็คือแนะนำให้ควบคุมน้ำหนักตัว หรือว่าระวังไม่ให้เกิดภาวะอ้วน ดัชนีมวลกายจะต้องไม่เกิน ยี่สิบสาม คนที่มีน้ำหนักเยอะเนี่ยจะเพิ่มความเสี่ยงของหลอดเลือดหัวใจ เนื่องจากไขมันอาจจะไปอุดตันตามเส้นเลือดได้ แล้วก็อาจจะทำให้มีภาวะการอักเสบที่เพิ่มขึ้นได้ค่ะ สามก็คือแนะนำการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ คำแนะนำก็คือการออกกำลังกายระดับปานกลางให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ เพื่อสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือด โดยเน้นการออกกำลังกายด้วยวิธี Aerobic Exercise ได้แก่จำพวกการวิ่ง การเดินเร็ว ว่ายน้ำ ข้อสี่นะคะ ก็คือการพักผ่อนหรือว่านอนหลับให้เพียงพอ โดยที่ปริมาณชั่วโมงเนี่ยจะต้องอยู่ที่ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวัน เนื่องจากการนอนน้อยเนี่ยก็จะมีผลทำให้ความดันโลหิตสูง หรือว่ามีภาวะหัวใจที่เต้นเร็วขึ้นได้ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ก็คือหลีกเลี่ยงให้ห่างจากความเครียด เนื่องจากโรคเครียดหรือว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยจะสามารถเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจได้อย่างมีนัยสำคัญนะคะค่ะข้อหกนะคะ ก็ให้หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์นะคะ เนื่องจากแอลกอฮอล์เนี่ยจะมีผลเพิ่มความดันโลหิตสูงได้ แล้วก็อาจจะทำให้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะ นอกจากนี้หากดื่มสุราหนักจนเกิดพิษสุราเรื้อรังเนี่ยก็อาจจะทำให้มีผลต่อการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจบีบตัวอ่อนแรงได้นะคะ โดยคำแนะนำการดื่มแอลกอฮอล์ต่อวันก็คือผู้ชายไม่เกิน สอง standard drink แล้วก็ผู้หญิงไม่เกิน หนึ่ง standard drink นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะก็คือให้หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ ทั้งบุหรี่มวนแล้วก็บุหรี่ไฟฟ้านะคะ เนื่องจากปัจจัยเสี่ยงสำคัญให้เกิดหลอดเลือดแข็งตัว และนำไปสู่ภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบ ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้ วันนี้เป็นวันหัวใจโลกนะคะ หมอก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมดูแลสุขภาพหัวใจด้วยกันนะคะ